หมับเขาให้สวัสดีครับวันนี้ชิวๆก็วันนี้มีภารกิจหลายอย่างมากที่จะต้องไปทำแบบ1 2 3 4 5เลยแต่วันนี้มีอย่างหนึ่งแล้วที่แบบอยากจะกินมาทั้งฤดู1ปีออกแค่ครั้งเดียวผลไม้แห่งราชาผลไม้นั่นก็คือทุเรียน motherfucker วันนี้จะไปกินทุเรียนบอกเลยวันนี้จะกินให้ไส้ขาดเลยไอ้เย็ดแม่เอ้ยเฮียโอเคมีวันนี้ก็มีอีกคนนึงครับที่มาจะมาร่วมภารกิจกับเราในวันนี้ก็คือไนซี่ แดนประแดก ชิงเขาอยู่ตรงนั้นนั่นเองนี่คือไนซี่แดนประแดก
ร้อน
โอเคเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็เริ่มเดินทางทำภารกิจอย่างแรกของเราเลยก็คือ
ไปส่งของก่อน
ไปส่งครีมโอเคไปเดี๋ยวค่อยไปโฆษณาบนรถ <laughs> ไปเดี๋ยวจะสายแล้วก็เดี๋ยวจะเย็นกัน go
เออ ก็ พักชมโฆษณาแป๊บหนึ่ง <laughs>
ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ
ก็คือมาขายของแหละ มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าทำไมพี่ไนท์ขาวจัง พี่ไนท์ใช้อะไร นี่เลยค่ะ เข้าไปดูใน IG ได้เลยนะจ๊ะ เอามาขายเพราะว่าทุกคนแหละ ทุกคนถามเข้ามาเยอะ ใช่
ขายมานานแล้วล่ะแค่ไม่ได้แบบว่าบอกในช่องทางนี้
อ่า
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับที่จะให้กำลังใจน้องเขาได้มีอนาคตต่อไปกันเนาะโอเคเดินทางกันไหมครับเดินทางกันไป
อย่าลืมเข้าไปดูนะจ๊ะ
บังคับซื้อนะครับลูกเพจคนละ1 ชิ้นนะครับไม่งั้นกูโดนด่านะครับ
ใช่ จะไปถึง <laughs> ทุเรียนตอนไหน
อีกนานเลยแบบโอ้โหเซ็งอยู่เนี่ยนั่งเซ็งอยู่เนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงทุเรียนเนี่ย
ก็
อ่ะ ก็เหตุผลที่มาซื้อเครื่องกรองน้ำก็คือซื้อน้ำขวดเยอะมากที่บ้านกินน้ำเก่งมากมันมีตัวกินน้ำอยู่คนหนึ่งที่มันแบบกินเก่งชิบหาย
คือ
ตัว
<laughs>
กิน
กินน้ำเยอะๆ ผิวพรรณจะได้ดี
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เลยจะมาซื้อเครื่องกรองน้ำแต่เครื่องกรองน้ำถ้าไปเรียนรู้มามันมีระบบ RO กับระบบ UV อะไรก็ไม่รู้งงไปหมดไม่รู้จะซื้อยังไงไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็เดี๋ยวว่าจะไปดูข้างใน
นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันของคุณสุประสิทธิ์เขา 24 ชั่วโมงของเขา
ยุ่งจัด ทำตัวยุ่งจัดหมดแบงหมดเงินไปการปลนเปลือตัวเอง แล้วก็แฟนเอาตังมา ปลนเปลือ ก็โอเควันนี้ก็ เหลือภารกิจสุดท้ายแล้วก็คือซื้อทุเรียนไปนั่งกินกันไปเราไปซื้อทุเรียนกันแบบบ้าคลั่ง1ปีมีครั้งหน้าทุเรียน
เหมาหมดตลาดเลยเหรอ
ต้นตีนโลละ140
อย่าพูดส้นตีน อย่าพูดไม่เพราะ
หลังเท้าเถอะ
จิหลังแหวนใส่ยูพูดไม่เพราะเบาบ่มวน
เพราะว่ามันโลละ140มันแพงซื้อ 2,000 ยังได้อยู่แค่กระหย่อมนะไป go
ก็คือตอนนี้อยู่ที่
ตลาดเมืองใหม่ตลาดย่านดังแถบคลองสี่ ตามหาทุเรียนก่อน ก็เดี๋ยวถ่ายเป็นอินเสิร์ตไปแล้วกันก็เดี๋ยวซื้อทุเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปเจอกันที่บ้าน โอเคไป หมดทุเรียนหมดกับค่าทุเรียนไปประมาณ 2,000 แพ็คละลูกนะ5ลูกซื้อมาแต่ว่าก่อนช่วงก่อนหน้านี้มันจะแพงเว้ยเพราะว่ามันแบบมันเพิ่งออกตอนนี้คือหน้าทุเรียนแล้วทุกอย่างลดมันเลยแบบถูกลูกหนึ่งถูกมากเพื่อนๆชอบทุเรียนสายพันธุ์อะไรกันบ้างส่วนดิวเองอ่ะชอบแบบไม่รู้พันธุ์อะไรนะแต่ว่ามันปลูกที่ระยองรู้แค่ว่าระยอง
พันที่
เฮ้ยพันธุ์ที่ ไม้พันธุ์จ้า มาหลังจากที่ไปหลายๆที่หลายๆหลายๆอย่างแล้วก็จนเสร็จจนเรามาได้นี่ฮะทุเรียนประมาณ5ลูกได้นะ
แบบอลังการมาก
อลังมากกินหมดไหมไม่รู้แต่ว่ามากกว่า1วันแน่นอนที่จะกิน
เคยกินข้าวกับทุเรียนมา
บ่
เนี่ยบ้านเขาพอโซนที่บ้านเขาพอโซนฮ้องว่าตา ตาเขาอ่ะกินข้าวกับทุเรียนแล้วเขาก็กินด้วย
โอเค
ทุกวันนี้ก็กิน
พูดพร่ำทำเพลงเนี่ยก็ซัดโฮกเลยไหมล่ะมันต้องคิดว่า
พร้อมแล้วเนี่ย
อ่ะดิโหแต่นี่เนื้อเละไปหน่อยนะเรากินอันที่ไม่สวยก่อน
อืม
อันนี้แบบ อันนี้เนื้อค่อนข้างเละนะ เละเลยดูติดมือเลยเฮ้ยแต่หอม
แบบมันต้องกินกับข้าว เฮ้ยอร่อย ดีดีทุกอย่าง
เละติดมือ หมดละ ลูกเล็กๆอย่างนี้ก็น่าจะอร่อยนะแล้วก็ไม่เล็กนะเยอะอยู่นะโหถ้ากินหมดนี่เราเป็นร้อนในตายหาแน่เลยวะ
ตาย
ทำไมนี้ออกขมๆวะ
มันสุกมากไง ถ้ามันสุกมากๆอ่ะมันจะเป็น แต่ถ้าเละมากๆก็ข้อเสียก็คือ จับยาก
เนี่ยเต็มมือเลย
นี่อันนี้พอดีกินเลยนี่ตัวแบบตัวชอบเลย เห็นไหมมันไม่ได้เละเกินไป
กำลังดี อันนี้เละไป
อันนี้แบบที่ตัวชอบอ่ะ
เอออันนี้โอเคเลย อันนี้อร่อย อันนี้น่าจะของระยอง
ร้านพี่ผู้หญิงที่เขาปอกให้เราอ่ะ อันเนี้ยอร่อย
ไม่หวานมากเนาะ มัน
อยากกินกับข้าวอ่ะ
เต็มไม้เต็มมือหมดครับ
อือหือ perfect
<laughs> ถ้าทุเรียนกินเยอะมากไม่ค่อยดีนะมันส่งผลคล้ายๆลำไยมันจะร้อนท้องราชาแห่งฟรุตตัวเองกินพวกแปรรูปปะแบบทุเรียนทอดทุเรียนกวนเงี้ย
อืม
ไม่กินนะกินแต่ทุเรียนเพียวๆเลยนะ
อืม
โอ้โหนี่เลย โอ้โห เนื้อมันแบบว่านะ
เขาไม่ค่อยชอบเขาไม่ชอบกินแบบพวกผลไม้แปรรูปอะ
อืม
แต่ว่าสับปะรดนี่ไม่กินเลย
อืม หมดแล้ว
อืม
มันอร่อยอ่ะ ปีหนึ่งกินได้แค่ค่ะช่วงฤดูเดียวเอง ฤดูฝน
ไม่แล้วก่อนที่ ทุเรียนจะเข้ามาแพงมากเลยนะ
ใช่
แต่ซื้อตอนเนี้ยช่วงเนี้ยคือคุ้มคุ้มมาก
ถูกแล้วใช่
อืม
โลละร้อยนิด
ห้าลูกก็ประมาณ2,000
ๆใช่ประมาณ2,000 บาท
อืม
อืม
แต่แบบก่อนหน้าเนี้ยช่วงที่ไปเฝ้าพี่ดิวอยู่โรงพยาบาล
อืม โอ้โห
พี่แนนเคยซื้อไปแพ็คเดียวแพ็คนั้นอ่ะ1,000ได้สามตอน
ไอ้พวกหลงฤดูทั้งหลายแหละแพง
อืม
อืม อืม โอ้โห เอียนไปอีกหลายวันนะเอาเดี๋ยว
เขาว่า มันก็เอียนแป๊บเดียวพอพรุ่งนี้ก็กินอีกเหมือนเดิม
ก็ซื้อ กินอีกเอาไปให้พี่โดบ้างไหม
เอาให้เนี่ย
กินไม่หมดหรอก โคตรบ้าห้าลูกอ่ะโอ้โหดู
เฮ้ยแต่กินเยอะๆมันก็แบบ ไม่ไหวจริงนะ
มันเลี่ยน
แบบ มันเลี่ยนมากอะ
ปกติเราจะกินแบบชั่วโมงละพูอ่ะกำลังดีบอกเลยกินหมดนี่ <laughs> คือแบบสำลักอะ
กลืนไม่ได้อะ
แน่นหมดละมาดอกนี้แน่นแน่น แน่นแบบตึกเลย อื้อหือ อื้อหือ อืม <laughs> กินเรื่อยยังไงให้ดูอร่อยวะมันเละอะแต่เนี่ยตอนเนี้ยคือถ้ากินมากกว่านี้คือเลี่ยนแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ดิว STOLUN ด้วยนะครับก็จะลงคลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์เรื่อยๆแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วดิวกับไนท์บ๊ายบาย
บุยบุย
ไว้เจอกันใหม่จ้า